ครับเราก็ไปดูในตู้รีเลย์มั่งครับตู้รีเลย์ ก็มีอะไรมั่ง อันนี้มันรื้ออุปกรณ์มันรื้อไปหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย อันนี้เป็น ซ็อกเก็ตรีเลย์ อ๋อรีเลย์ออกไปแล้ว อ๋อ มีการ์ด การ์ดเสียรีเลย์นี่หูตัวยังใหญ่เลยรีเลย์เนี่ยของรถไฟไม่ธรรมดานะ เสียยากด้วย อืม สายเรือ ซ็อกเก็ตก็ดีนะใช้ได้นะดี แจ๋วแจ๋ว เขาลืมมานั่งนึกเครื่องกัน <laughs> อันนี้ไม่เก็บไว้ ไปดูตู้นู้นบ้างนี่ตู้ ตู้แบตโอ้ยระวังเออ เสียวอยู่กี่โมงครับเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบ เปิดไม่ได้นี่เปิดไม่ได้ ตู้ power ไม่มีอะไรครับในนี้ ก็มีแบบ โล่งๆเขาลืมไปหมดแล้ว ครับผมก็จบแล้วครับ